สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมจะมาลอยกระทงกันนะครับ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วแล้วไปตีรีโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะครับผม เรามาลอยกระทงออนไลน์กันนะครับ อ่า ลอยกระทง โอ้โห ภาษาเหี้ยอะไรวะโอ้ไม่ได้นะครับ เอ่อมามามาลอยกระทงทั้งทีเราต้องอย่าพูดคำหยาบนะครับ นี่ โอเคครับจัดไปครับ ลอยลอยเว็บอะไรดีวะ มันมันต้องลอยหลายคลองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลองคลองอะไรเอ็มไทยเย็นเยี่ยมเอ็มไทยนะครับลอย เอ็มไทยนะครับเอ็มโกโรเทคไม่ใช่แล้ว ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง อะไรลอยกระทงออนไลน์กับอะไร เอ ซี เอ เรียกลอยกระทงไม่ดี เลือกกระทงนะครับ อืมอะไรเนี่ยแรงเอา พอ พอคืออะไรวะ ผัว พอ ไม่รู้อะกูรู้รู้แต่ว่าผัวที่ดีต้องมีเมียน้อยนะครับอ่าละ ชื่อผู้อธิษฐานนะเป็นชื่ออันนี้แล้วกัน โอเคคุณ BlackZ นะครับเอาละ เลือกกระทงนะครับกระทงเนี่ยต้องเป็นสีสันของชีวิตนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ เผยแพร่ประเพณีไทยสู่ประชาคมอาเซียนลอยผ่านเอ็มไทยกันเลยเด็กประเทศที่จะลอยกระทง อืมอืม ลอย โอ้ ระยำชิบหายครับ ลอย ลอยนี่ละ เนี่ย โอ้โอ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยทำไมมันฉากไม่เปลี่ยนวะ อะไรเนี่ยดิวขอให้ขอให้เจอที่ปีหน้าด้วยเถิดขอแบบเต็มอิ่มนะเฮียอะไรมันบ่นเฮียอะไรนะ ไม่รู้นะครับ ราวนะครับอืม ผมชอบนี่มากเลยผัวที่ดีต้องมีเมียน้อย ผัวที่ดีต้องมีเมียน้อยนะครับ เอาละ คำคมของผมนะครับ พอพอมันย่อมาจากอะไร อ่า อ่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ตีลี่กันแล้วนะครับต้องตบลี ต่อยสาว ตุ๋ยตูดกระเทยไอเดียละ ต่อยสาวตุ๋ย ตูดกระเทยนะครับโอ้โหผมนี้มีอคติกับกระเทยนะครับ ไม่ได้ สระอุลืม เดี๋ยวนะครับตุ๋ย ถึงแล้วตุ๋ยตุ๋ยตูด โอ้สระอุเอ้ย โอเคครับ โอเคต่อไป ผัวที่ดีต้องมีเมียน้อยนี่มันอย่างนี้ครับผัวที่ดีต้องมี เมียน้อยพิมพ์เฮียอะไรวะเนี่ย เอาละครับตบลีต่อยสาวตุ๋ยตูดกระเทยนะครับผัวที่ดีต้องมีเมียน้อยนะครับนี่เป็นคำคมอือนี่มัน โอ้โหไม่อยากไม่อยากจะบอกเลยนะครับ ปลอลอ ปลอเอาอะไรดีวะ ปลอ กูล็อกไม่เอาไม่เอา ปลอเออปลออะไรวะ ปลอ ปลอ คิดเลยคิดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ โอเค แรงเอา พอ คุณ BlackZ ได้เลือกแรงเอา พอมาได้ฐานว่าตบลีต่อยสาวตุยตูดกันบัวที่ดีต้องมีไม่น้อยปอเราคิดเอาไว้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำนายกันว่า <coughs> ที่เลือกลอยกระทงแรงเงานะครับท่านกล่าวไว้ว่าคุณเป็นคนใจดี คุณใจดีตรงไหนวะ ชอบช่วยเหลือนะครับเพื่อนฝูงเยอะแถมแอบมีเสน่ห์อยู่ในตัวเองลึกๆช่วงนี้ดาวคุณพระเวียนอะไรเวียนมาครอบครองไอเวียนมาครบรอบพอดีส่ง ผลให้คุณมีโชคลาภอย่างแรงจากผู้ใหญ่ใจดีและสำคัญที่สุดในเสน่ห์ความรักท่านมีคู่ คู่ให้ระหว่างคนรอบข้างดี อ่ะสาธุจบครับอาเมนนะครับ ลอยกระทง โอเคครับลอยกระทงดีดีแน่ครับ อ้าว อ้าว อีแล้วแล้วกระทงคุณอยู่ไหนวะ โห แม่งแม่งคนอุตส่าห์ลอยเนี่ยแล้วครับ เอากูลอยประเทศลาวใช่ไหมลอยประเทศลาวนะครับอ่า โอเคลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับเราไปลอยเอ้ยอะไรวะเราไป เราไปลอยที่อื่นกันดีกว่า พิมพ์ใหม่เลยนะครับ พิมพ์ใหม่แม่งเลย ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วแล้วไปตีเรียนโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันไม่ใช่นะครับเพลงมันเพลงวัฒนวัฒนธรรมของไทยนะครับ เอาเอา เยสโอเคครับ ลอยที่กระปุกกันนะครับผมเสริมมาแล้วจะลอยกันกระมังนะครับหรือว่าใครติงตองเป็นบ้าไปลอยในโถส้วมก็ได้นะครับโอ้โหนี่โถส้วม โถส้วมมีรอยเนี่ย เออ เฮียนี่เพลงแม่งเอ้ยกรอกเช่นะครับ นี่ จุดธูปเทียน <laughs> เดี๋ยวได้นะครับกระทงกระทงนะครับมันนี่มันต้องมีสีสันนะครับกระทง ไม่ใช่ว่าจะเอากระทงอะไรก็ได้นะครับเมื่อกี้นี้ผมเอาเฮียอะไรหรอ เอาโทรทัศน์แรงเงาผัวดีๆต้องมีเมียน้อย นะ เนี่ยกระทงนะครับเอาแกนะครับกระทง จุดธูปจุดเรียบร้อยนะครับใส่คำอธิษฐานนะครับ ใส่ใส่ใส่ว่าอะไรเดี๋ยววะเฮียไม่เอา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  กระทงมันไม่ได้ ขอเชิญน้องขอ ขอตีลีสักหนึ่งก่อน เดี๋ยวนะมันต้องมันมันต้องแบบนี้นะครับ ใคร เป็น กะลี ยกมือขึ้น โอ้ยใครเป็นกะลียกมือ ลอยแม่ง เดี๋ยว ชิบหายแล้วก็ ตัวระบบกูอี ตัวระบบกูไอ้สัตว์เอ้ยเมื่อตัวอะไรตอนนี้ โอ้คนกำลังหามอืมเอ้ย อืม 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 เฮ้ยมีคนอังกฤษมาเลยเฮ้ยอะไรวะชีวิต อืม สอบติดเฮียอะไรนะแต่งตั้งแต่นี้ขอให้พบเจอได้สิ่งดีๆโอ้โห มึงเจอสิ่งดีไม่พอหรอเนี่ย สา ขอให้เขาความมองด้วยเด้อ โอเคครับ